แต่แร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 รันตันตันชาวนา เกิดมาไม่เคยมีแอ มันมีเพียงแต่เมฆน้อยลอยบังดวงจันทร์เอ่ยแค่เพียงครู่เดียว แล้วมันก็ลอยไปพลัน ฝนตกเท่านั้น คือแอร์ของคนทำนา เอาสวัสดีเพื่อนๆ ทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกสถานถิ่นที่ ทุกสาขาอาชีพ อาชีพที่ได้บุญมากที่สุดก็คือ อาชีพทำนาและเป็นคนดีต่อสังคม การบริจาคโลหิต ก็จะได้บุญมากที่สุดนะ ก็เหนื่อยเพราะแก่แล้ว มาแต่งคันนาตรงนี้ก็รอย แฉะแฉะเลยเราเหยียบนะเป็นร่องไปตรงนั้นก็ไม่ก็ต้องตัดทิ้ง แต่งวันละนิดวันละหน่อย อย่าซีเรียสเพราะเราไม่ได้เป็นลูกน้องใคร <laughs> หมวกก็เก่า เครื่องก็เก่าไอ้ตัวนี้น่ะ ซื้อของเก่าเขาสามร้อยแล้วมาซ่อมหมดไปพันกว่าบาท ใช้ได้หกปีนี้ ถามว่าคุ้มไหม ดีกว่าซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อไอ้พวกไร้สารนู่นไปถึงนู่นแหละนู่นตรงนั้นแหละได้ปลาวันก่อนนั่นนั่นได้ปลาช่อนตัวไข่ยังเอฟเลย ต้มแล้วกินสามลามยังไม่หมด ตอนแรงได้กินอีก แต่ไม่มีภาพ เอาเป็นว่าเรามาให้ดูภาพการแต่งคันนาก่อนนะ ทั้งจอบทั้งมีดอยู่เยอะแยะตรงนั้น จอมปลวก ดูลักษณะแล้วน่าจะทำลายสถิติที่มาอยู่บ้านบ้านนี้สามสิบกว่าปี ปีนี้นะ คอยดูว่าเดือนนี้สิงหากันยาถ้ามีน้ำอีกสักหนึ่งเดือน คาดว่า คือเราก็เป็นนักวิเคราะห์ <coughs> คนหน้าตาดีต้องวิเคราะห์ให้มันถูกให้มันดี ไม่งั้นมันจะเข้าเนื้อตัวเองอ่ะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าทำไปคลิปนานไปมันจะเสียเวลาท่านเพื่อนๆผู้มีเกียรติที่เคารพที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้ท่านจงโชคดี ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโดยทั่วหน้ากันออยเมียนประเมียนประคือหมายความว่าให้มีเงินมีเงินภาษาสุรินทร์บ้านฉัน สวัสดีครับ